โอ้ ไม่มีตังค์อย่าห้าว สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับแล้วก็ FC แฟนคลับ ระเบียบวาทศิลป์ด้วยแล้วกันครับผม ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ บ้านก้านเหลืองครับผม ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ อู้ สวัสดีครับผม
เครื่องเสียงแล้ว
<laughs> นี่ครับ มาถึงงานแล้วครับผมนะฮะ โอ้เสือ สาดเต็มเลย โอ้ศิลปินมหาชนจริงๆครับผมนะ สำหรับวงนี้นะครับสุดยอด อยู่ที่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับผมกับ หมอลำระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนครับผมวันนี้มันทำการแสดง ที่ลานตรงนี้โอ้ ดูพระจันทร์ด้วย เกือบเต็มดวงแล้วครับผมนะครับ ตอนนี้ ระบบเสียงซ้ายขวาตู้ลำโพงเรียบร้อย แล้วครับผมมอนิเตอร์อะไรก็ขึ้นไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็กำลังล้อม รั้วอยู่นะฮะตอนนี้ เจอมือเบสด้วยเมื่อกี้แต่ไม่กล้าถ่ายน้องเพิ่งไปอาบน้ำมานะครับ มือเบสน้องตาลนะครับ วงนี้ผมมาติดตามมือเบสนะ <laughs> คนอื่นเขาติดตามอะไรไม่รู้แต่ผมมาติดตามมือเบสนะครับ TTE ครับ ทั้งเซตครับ ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับสำหรับระเบียบวาทศิลป์นะครับผม สวยงาม ไม่เน้นรุนแรงแต่เน้นโทนเสียงที่ฟังสบายครับ 2 4 6 8 10 12 ใบครับเสียงกลาง12 ใบ เบสก็ เบสกี่ใบนะ1 2 3 4 5 6 12 ใบก็24 ดอกครับนะ Side fill ก็เป็นของ TTE หมดเลย เดี๋ยวจะยกขึ้นตรงนี้นะครับ ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วครับ วางงี้บ่ front fill นี่ไงมือเบสนี่ไงน้องตาล เอา front fill เขาวางงี้บ่ น้องเพิ่งไปอาบน้ำมานะ มอนิเตอร์เป็นโอ้โห Power Amp คงไม่ต้องไปดูหรอกเนาะเพราะ ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะครับ มันก็จะมี TTE 26 กับ TTE 26 Plus นะครับ ก็รอแต่ อาจารย์โค้กมานะครับก็ทำการ sound check sound เสียงนะน่าจะประมาณ1 ทุ่มนั่นแหละ1 ทุ่มเกือบ2 ทุ่มนั่นแหละครับ side fill ครับ ส่วนระบบเสียงใกล้สมบูรณ์แบบแล้วนะ ตอนนี้ก็เลยฉากครับฉาก กำลังเข้าขึ้นฉากครับแล้วก็ระบบไฟครับ วางเป็นแนวตั้ง สำหรับไฟฟิว ดูการทำงานของทีมงานแล้วกันครับ โอ้สปอนเซอร์ วงระเบียบนี่หนาแน่นจริงครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งอุปกรณ์ดนตรีแล้วครับสำหรับอาจารย์มือกลองครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงแล้วกันเนาะพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรหรอกแต่เอาบรรยากาศมาให้ชมก่อนนะครับ ก่อนถึงเวลาทำการ check sound ครับ กว่าอาจารย์โคกจะมาก็ นานพอสมควรนู่นแหละประมาณ1 ทุ่มนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาบรรยากาศโดยรวมมาให้ชมก่อนแล้วกัน ระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนครับ ทำการแสดงอยู่ที่บ้าน ก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับคืนนี้ พระจันทร์สวยมาก แต่ยังไม่เต็มดวงครับผม